พี่น้องครับ มีเรื่องสิมาแจ้งเตือนพี่น้อง ถือว่าเป็น ถามว่าอันตรายบ่ กะถือว่าอันตรายเด้พี่น้องครับก็คือ แนวว่าวงหมอลำเนาะก็สิมีเบอร์โทรติดต่อการแสดงที่ติดไว้เทิงรถเทิงต่างๆอะพี่น้องเทิงโซเชียลเทิงทุกสื่อเฮาสิมีเบอร์โทรติดต่องานไว้เป็นเบอร์โทรของวงหมอลำพี่น้องครับ บาดที่นี่มันก็สิมีผู้ที่บ่หวังดี โทรลางคนนั่นถ้าโทรมากวนโทรมานั่นโทรมานี่คือเป็นเรื่องปกติที่พี่น้องแต่บางคนนี่เอาเบอร์ของเรานี่ไปโทรไปสั่งของแน่
ทำธุรกรรม
ไปเฮ็ดธุรกรรมอย่างอื่นเอาไปทำอย่างอื่นน่ะที่ใช้เบอร์โทรของสำนักงานหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์เอาไปเฮ็ดอย่างอื่นล่าสุดพี่น้องครับ ทนายความโทรมา ทนายความโทรมาหาข่อย ว่า คุณได้ไป ผิดสัญญา
เบี้ยวคิวแสดง
ไปเบี้ยวค่าโตไปเบี้ยวงานเจ้าภาพ ฮึก็เลยตกใจผมคือบ่เคยเบี้ยวจักเที่ยซั่นดอก เว้าไปเว้ามาเป็นเบอร์โทรที่
ที่เคยทำ
มีประวัติบ่ดีโทรไปที่เอาไปเฮ็ดประวัติบ่ดีนะพี่น้องครับสืบไปสืบมาเป็นคน อยู่ที่
พื้นที่อยู่จังหวัดอุดรธานีอันนี้เราทราบข้อมูลแล้ว
พื้นที่อยู่ อันนี้คือทราบข้อมูลก็คือพื้นที่อยู่จังหวัดอุดรธานี
แต่ว่าบ่ขอลงลึกไปกว่านั้น
กะบ่ขอเว้ารายละเอียดไปหลายแต่ว่า
อยากเตือน
มันมีกรณีจังซี่พี่น้องครับเตือนเด้อเตือนบ่แม่นนี่เตือนทีม หมอลำนำกันนี่ล่ะคณะหมอลำนำกันเพิ่นอาจจะเคยเจอแต่ว่าของเฮานี่
พึ่ง
เล่นฮอดทนายความนี่มันบ่แม่นเรื่องมันบ่แม่นเรื่องเขาเอิ้นว่ามันไม่ใช่เรื่องที่
คือเขาโทรไปหา ล้อเล่น
อันนี้แล้วมันเป็นเรื่องที่ใหญ่แล้วนะพี่น้องครับ
มันเรื่องที่มันล้อเล่นกัน
มันสิมาล้อเล่นล้อหยังบ่ได้คันสิบ้าๆก็บ่พอบ้าจังซี่แหม
คือโทรไปหาสำนักงานทนายความ
ถือ โทรไปโทรนี่ล่ะก็คือหนักๆคือโทรไปหาสำนักงานของทนายความเลยเพิ่นได้โทรติดต่อมา
บัดนี้ทนายความก็เลยโทรมา
ว่าเฮานี่ไปเบี้ยวงานไปเบี้ยวอีหยังเจ้าภาพไปนั่นนี่ผมก็เลยว่าเอ้าผมบ่เคยนี่จักเที่ยผมก็เลยสืบไปสืบมาก็พากันสืบไปสืบมาก็คือเป็นคนพื้นที่อยู่อุดรธานี
เฮาก็เลยขอข้อมูลจากทนาย
แม่นขอข้อมูลเพิ่นคอนแทคเพิ่นนั่นล่ะว่าเพิ่นติดต่อมาอันคนนี้แม่นบ่คนนี้แม่นบ่เฮาก็เอาลองมาเรียบเรียงเบิ่งคนคนนี้กรณีเนี่ยบ่แม่นกรณีแรกเฮ็ด
ผู้ใดเป็นผู้แจ้ง
มาหลายเทื่อแล้วเทิงส่งของแหน่เทิงโทรไปว่านั่นว่านี่
สร้างมาสร้างบ้านก็มี
โดย ถ้าโทรไปอันติดต่อสร้างมาสร้างบ้านก็มีทั้งๆที่เราไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยจังซี่นะพี่น้องครับฝากเตือนเด้อ
ได้ติดต่อ
ฝากเตือน ให้หยุด เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่รุนแรงเลย ถ้าไม่หยุดก็คือเราจะดำเนินความ
ดำเนินคดีตาม
ดำเนินความตามอันนี้ เพราะเขาเป็นผู้เสียหาย เพราะว่ามันเป็นเบอร์พี่น้องครับ เจตนาของเรานี่เป็นเบอร์เพื่อให้เจ้าภาพติดต่องาน เจ้าภาพติดต่องานอย่างเดียวเลยนะครับ ติดต่องานอย่างเดียวเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ห้ามเอาเบอร์โทรไปทำธุรกรรมอย่างอื่น เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่น้อง ถ้าเฮ็ดมา ถ้าสมมุติว่าพวกเจ้าเอาไปเฮ็ดเนี่ย เอาเบอร์โทรของสำนักงานหมอลำของข่อยไปเฮ็ดนี่ เราสามารถเช็คเครดิตได้หมดทุกคนเลย
มันมีลิงก์หมด
มันมีลิงก์เบิดเลยพี่น้องครับ มันมีลิงก์เลย เบอร์โทรใครเป็นคนเอาไปทำ ไลน์คนไหน บุคคลคนนี้ชื่อว่าอะไร คือมันรู้หมดเลย เพราะฉะนั้นแล้ว ผมบ่อยากให้มันเป็นกรณีตัวอย่างอีก กรณีตัวอย่างคือถ้ามันหนักไปกว่านี้ รุนแรงไปกว่านี้ คือต้องมีกรณีตัวอย่างแน่นอน
ตอนนี้เราทราบแล้วว่าเป็น
ทราบแล้วว่าเป็นผู้ใด แต่ว่าอยากให้หยุดไว้ คันว่าครบ คือสติสัมปชัญญะครบเนี่ย ผมคิดว่ามันก็น่าจะ
น่าจะโทร
น่าจะบ่ถึงขนาดนั้น ต้องเป็นคนที่บ้าบ่พอปัวแหมพี่น้องครับ
คือก่อนหน้านี้อะโทรทาง
เว้าซื่อ บ้าบ่พอปัว สิบ้าก็บ่บ้า สิดีก็บ่ดี จั่งซี้แหม เป็นเคิ่งๆ กลางๆ เพราะฉะนั้นแล้ว
ถ้าเป็นวิกลก็ให้ผู้ปกครอง
แม่น ก็คืออยากให้ผู้ปกครองกัน สำคัญสุดเด้อพี่น้อง ผมสิบอกเด้อ สมัยนี้เนี่ยโซเชียลมันแรง ผู้ใดก็เล่นได้ ผู้ใดก็ฮู้ ผู้ใดก็เห็น เพราะฉะนั้นแล้ว คนไหนที่ผู้ใดมีลูกมีหลาน หรือมีคนในครอบครัวเป็นวิกลจริต บ่ครบ สติสัมปชัญญะเพิ่นบ่ครบจั่งซี้ อย่าให้เขามาแตะต้องโซเชียลเถาะพี่น้อง เพราะหยังติ มันจะสร้างความเดือดร้อนให้ บ่แม่นให้อันบุก บ่แม่นให้คนที่เฮ็ดเด้ ให้หมู่เจ้านี่ ให้ผู้เป็นญาติ เป็นพ่อเป็นแม่นี่สิลำบากไปนำเด้พี่น้องครับ อันนี้ฝากไปนำเด้อนะครับ ฝากเตือน แจ้งข่าว หยุดพฤติกรรมเลย อันนี้คือรู้แล้ว แต่ว่าเฮาบ่อยากลงรายละเอียดหลาย รู้คนทำแล้วนะครับ เอา ฝากแจ้งเตือนพี่น้องส่ำนี้ ถือว่าเป็นภัยเงียบอีกภัยหนึ่งเด้อ สำหรับวงการหมอลำนะครับ โอเคครับ